สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ มาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 กับผมนายพีระเดช สุยกระเดือง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดขอนแก่น จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับก็จะเห็นว่าตัวบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับก็ได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาแล้วนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับก็เลยเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีอากาศเย็นได้ในตอนเช้านะครับ ส่วนฝนก็ยังคงมีได้นะครับ เนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงได้แผ่ลงมาปกคลุมในมื้อแรกๆนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้การปะทะกันของมวลอากาศก็ยังคงเกิดเป็นฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้สำหรับมื้อนี้นะครับสำหรับร่องมรสุมก็ยังคงพาดผ่านอยู่พุ่นล่ะครับอยู่ทางภาคใต้ตอนกลางนะครับ เฮ็ดให้บริเวณทางภาคใต้ก็ยังคงมีฝนตกชุกต่อเนื่องนะครับเฮามาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเมฆที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามื้อนี้ ก็ ตอนบนๆนะครับ ด้านตะวันออกก็เป็น ยังคงหน่อยนะครับท้องฟ้าโปร่งนะครับ แต่ว่าด้านซีกตะวันตกหรือว่าตอน ล่างๆลงมานะครับก็มีเมฆปกคลุมค่อนข้างจะหลายนะครับ แต่ก็บ่ทันได้เป็นเมฆฝนนะครับ การก่อตัวของเมฆฝนยังบ่ทันได้เห็นนะครับ ซึ่งสามารถตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ฝนก็เป็นฝน เบานะครับ เกิดขึ้นแล้วก็หายไปนะครับก็เห็นอยู่ บริเวณ จังหวัดชัยภูมินะครับสำหรับเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่น ส่วนเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดสกลนครนะครับกลุ่มฝนที่ตรวจพ้อนะครับก็อยู่พุ่นละครับทางประเทศลาวนะครับ ซึ่งฝนกลุ่มนี้ก็ จะสลายตัวอ่อนกำลังลงนะครับก็บ่ได้เคลื่อนเข้ามาหาทางจังหวัดบึงกาฬหรือว่าจังหวัด นครพนมนะครับก็เคลื่อนมาบ่ถึงนะครับ ซึ่งโดยภาพรวมแล้วบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาจากช่วงเช้าที่ผ่านมาก็บ่ทันได้พ้อกลุ่มฝน ที่ปกคลุมนะครับสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงมื้อนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาก็ยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 10 ถึง 30 ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งนะครับ มื้อนี้ถ้ามีฝนตกหนักก็อยู่พุ่นล่ะครับทางตอนล่างๆบ่ว่าจะเป็นทางจังหวัดเลย จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคามนะครับ อาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งนะครับ อุณหภูมิมื้อนี้ก็บ่ได้สูงนะครับ 31 ถึง 34 หรือ 35 องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้านะครับก็ลดลงได้อีกเล็กน้อยนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ที่ 22 ถึง 25 องศาเซลเซียสก็อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นได้ในตอนเช้านะครับ ก็ขอฝากเตือนพี่น้องประชาชนให้ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ไปนำนะครับ เนื่องจากว่าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ สภาพอากาศค่อนข้างจะแปรปรวนนะครับ ตอนเช้าๆอาจจะมีอากาศเย็นนะครับ ลมแห้งนะครับ แต่ตกบ่ายมาอากาศอาจจะร้อน อากาศจะอุ่นขึ้น แล้วก็บางพื้นที่อาจจะมีฝนรวมด้วยนะครับก็เลยเฮ็ดให้มีสภาพอากาศที่แปรปรวนในช่วงนี้นะครับก็ขอฝากเตือนดูแลรักษาสุขภาพ เพื่อป้องกันการเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้ไว้นำนะครับกลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน